ค่ะส่วนงานมหกรรมความบันเทิงฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีไทยทีวีสีช่องสามนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าการเตรียมงานเนี่ยใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะเพื่อที่จะให้ทันในวันเสาร์ค่ะพี่ไก่วรายุฑนะคะคนนี้ก็เร่งเตรียมงานในส่วนของงานพาเหรดค่ะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเหล่าซุปตาก็ทยอยกันมาลองชุดตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะพี่อั๋นวิทยาบอยโชคชัยก๊อตจิรายุเกรทวรินทร์ส่วนฝั่งสาวๆนะคะคึกคักเป็นพิเศษค่ะทั้งไอซ์อมีนามิวลักนารามิ้นท์ชาลิดาเต้ย จรินทร์พรออมสุชามิวนิษฐาแต้วณฐพรญาญ่าแล้วก็พี่เชอรี่เข็มอัปสรรวมทั้งพี่หมิวลลิตาด้วยนะคะบอกว่าตื่นเต้นไม่น้อยกว่าคุณผู้ชมเลยค่ะที่จะได้สวมใส่ชุดตามคอนเซปต์ความสุขบุกโลกนะคะส่วนใครเป็นตัวแทนจากดาวดวงไหนบ้างลองไปฟังกันค่ะ
ปีแรกด้วยค่ะยังไม่เคยยังไม่เคยมาเดินพาเหรดเลยค่ะนี่เป็นครั้งแรก
ทุกคนอลังการมากเลยค่ะเหมือนเดิมทุกปีนะคะปีนี้ก็จะยิ่งอลังการเพราะว่าเราจะเป็นดวงดาวกันแต่ละดวงพวกเราสามคนอยู่ในธีมดาวศุกร์ค่ะ
ค่ะส่วนน้องไอซ์จุดดาวอะไร
ดาวยูเรนัสค่ะก็จะเป็นธีมสีขาวแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเป็นแค่ชุดที่มาลองเท่านั้นซึ่งวันจริงขอบอกว่าอลังการกว่านี้แน่นอนใช่ไหมพี่เต้ย
มีเครื่องหัวด้วย
มีเครื่องหัวด้วยมี prop หัวด้วยนะคะ
แค่บรรยากาศ fitting ก็จัดเต็มขนาดนี้นะคะเชื่อมือว่าถ้าเป็นพี่ไก่วรายุฑของจริงอลังการดาวล้านดวงแน่นอนค่ะก็ไปเตรียมพบกับของจริงกันได้นะคะ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถานค่ะ